ซ้ายพยายามแย่ไว้ขวาครับโดนฮุกซ้ายคืน หนึ่งสองครับขวาวืดโดนซ้ายวืดเหมือนกันครับ
โอ้โหลำตัวครับหนึ่งสอง
นี่ครับตบลูกซ้ายเมื่อหนึ่งสองครับทิศอาฟาเต้เร่งครับ ตัดไปทีครับมาซ้ายครับโอ้โหโดนตบฮุกซ้ายครับลูกนี้สวยเลยครับขวาอีกทีหนึ่งหลอกต่อยสวยครับ โดนซ้ายเหมือนกันครับ
ต้องเดินที่จะแก้คืนให้ได้ครับ และหมดยกสุดท้ายครับ
ผู้ชนะแก่นนคร จี พี พี เรือใบไข่มุกครับ เป็นฝ่ายคว้าแชมป์ไปครองนะครับ
สวัสดีครับผมแก่นนคร จี พี พี เรือใบไข่มุกครับ สำหรับไฟที่แล้วนะครับผมก็ทำเต็มที่ครับแต่ยังไม่ประทับใจตัวเองครับ กลับมาพัฒนาตัวเองขึ้นตอนนี้มีโค้ชแซมพี่ฟ้าใสแล้วก็พี่พนมครับมีเทคนิคใหม่ๆครับเข้ามาเสริมให้ครับสำหรับการดูแลทางค่ายก็ดีเหมือนเดิมครับการเป็นอยู่แล้วก็อาหารการกินก็ดีครับผมก็ขอฝากพี่น้องชาวไทยช่วยเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามเพจยอดนักสู้แล้วก็ค่ายมวย kiatkreerin ทาง Facebook YouTube แล้วก็ทางเว็บไซต์นะครับ ขอบคุณครับ